สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนในวิดีโอนี้เราจะมาอ่านในหน้าที่ ห้าสิบเอ็ด แล้วก็ตอบคำถามในหน้าที่ ห้าสิบสอง นะคะ หัวข้อของวันนี้ก็คือ His Majesty King ภูมิพลอดุลยเดช the Great His Majesty ก็คือพระมหากษัตริย์ King ภูมิพลอดุลยเดชก็คือชื่อกษัตริย์พระองค์นี้นั่นเอง The Great ก็คือผู้ยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะแปลว่า พระมหากษัตริย์ภูมิพลอดุลยเดชผู้ยิ่งใหญ่ ชื่อพระองค์สะกดแบบนี้นะคะนักเรียน An artificial rain for Thai farmers. Artificial rain ก็คือฝนเทียม for สำหรับไทย หมายถึงคนไทย farmers farmer คือชาวไร่ชาวนา หรือเราจะเรียกโดยรวมก็คือเกษตรกรนั่นเอง เพราะฉะนั้นหัวข้อในวันนี้ก็คือ พระมหากษัตริย์ ภูมิพลอดุลยเดชและฝนเทียมสำหรับชาวนาเกษตรกรไทย ต่อไปเรามาอ่านตรงนี้เลยค่ะ คุณครูจะอ่านทีละประโยคแล้วก็แปลทีละประโยคนะคะ นักเรียนคนไหนมีคำถามเกี่ยวกับคำศัพท์ในหน้านี้นักเรียนก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ โอเค let's get started. There are three seasons in Thailand. มีสามฤดูในประเทศไทย They are hot season, rainy season and cool season. They ในที่นี้แปลว่าพวกเขา พวกเขาแทนอะไรอ่ะ แทน three season ตรงนี้ค่ะ คือฤดูร้อน ฤดูฝนและฤดูหนาวนั่นเอง cool ในที่นี้นะคะ ไม่ได้แปลว่าฤดูที่มันหนาวมากๆ เหมือนคำว่า cold cold เนี่ยคือฤดูหนาวที่จะต้องใส่เสื้อแขนยาว สองถึงสาม ตัวนะคะ อันนี้คือเรียกว่า cold season แต่ถ้าสำหรับประเทศไทยเราเนี่ยใช้คำว่า cool ก็พอ เพราะของเราหนาวแค่ สองถึงสาม สัปดาห์นะคะ ถ้าสำหรับเทียบกับต่างประเทศ อย่างเช่นออสเตรเลีย อเมริกา ประเทศไทยยังถือว่าร้อนอยู่นะคะ ก็แค่แบบ cool season เย็นสบาย The rain season begins in June and end in October. The rainy season ก็คือฤดูฝนเนี่ย begins คือเริ่มต้น ในเดือน June June คือเดือนมิถุนา และ end ก็คือจบ ในเดือน October คือตุลานั่นเองค่ะ But แปลว่าแต่แสดงว่าสองประโยคที่เราอ่านข้างหน้ากับข้างหลังเนี่ยมันจะต้องขัดแย้งกัน In some places there is not enough rainfall for the farmer to grow in their crops. แต่ในบางสถานที่ places คือสถานที่เติม s แสดงว่ามีหลายสถานที่ เพราะว่า some เนี่ยมันก็บ่งบอกว่ามีมากกว่าหนึ่งสถานที่อยู่แล้วใช่ไหมคะ There is not there is มี not คือไม่ there is not คือไม่มี ไม่มีอะไรล่ะ enough ไม่เพียงพอ Rainfall rainfall คือปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมา เพราะฉะนั้นวลี there is not enough rainfall ไม่มีฝนที่ตกลงมาเพียงพอสำหรับชาวเกษตรกร เพื่อที่จะปลูกพืชผลของเขา crops ในที่นี้คือพืชผลที่ใช้ในการปลูกขายนะคะ อย่างเช่นข้าวโพด ถั่ว มันสำปะหลังแบบนี้เขาจะเรียกว่า crop แต่ถ้าเป็นดอกไม้ต้นไม้อันนั้นไม่ใช่ crops นะคะ The late King Bhumibol went to every place in Thailand. The late ก็คือที่ผ่านมา อะไรผ่านมาล่ะ King กษัตริย์องค์ที่ผ่านมาชื่อว่าภูมิพลใช่ไหมคะ ก็คือในหลวงภูมิพลกษัตริย์องค์ก่อนเนี่ย went to went to ก็คือไป อดีตของคำว่า go นั่นเองค่ะ went to ไปที่ไปที่ไหนล่ะ every place ตัวนี้จะต้องเป็นคำนาม ทีนี้คำนามที่ตามหลัง every ตัวนี้นะคะ ไม่ต้องเติม s โอเค เป็นรูป singular อยู่แล้ว แต่ถ้า some ตัวนี้ควรที่จะเติม s ค่ะ in Thailand ในประเทศไทย He saw this problem and made artificial rain for Thai farmers. เขาเห็น saw มาจากคำว่า see see saw seen this problem ปัญหานี้ และ made made ก็คือคำมาจากคำว่า make นั่นเองค่ะ ก็เลยสร้างฝนเทียมเนี่ยขึ้นมาสำหรับชาวเกษตรกรไทย โอเค เรามาทบทวนเนื้อเรื่องอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประเทศไทยมีทั้งหมด สาม ฤดู ก็คือฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว ซึ่งฤดูฝนเนี่ยจะเริ่มต้นที่ June มิถุนา แล้วก็จบใน October ตุลา แต่ในบางสถานที่นั้น ปริมาณน้ำฝนตกไม่เพียงพอสำหรับชาวนาเพื่อที่จะปลูกพืชผล กษัตริย์พระองค์ก่อนเนี่ยเดินทางไปทุกที่ในประเทศไทย และเขาก็ได้เห็นปัญหานี้ ก็เลยทำฝนเทียมขึ้นมาสำหรับชาวนา โอเค อันนี้คือเนื้อเรื่องที่เราอ่านนะคะ ต่อไปเรามาตอบคำถาม เขาถามว่า read the text on the left ก็คือเนื้อเรื่องที่เราอ่านเมื่อกี้นี่แหละ and complete the sentence แล้วก็ทำประโยคตัวนี้ให้มันสมบูรณ์ ประโยคเขามีมาให้ว่า the three seasons in Thailand สามฤดูในประเทศไทย are คือ เราก็ตอบไปเลยค่ะ ฤดูแรกคืออะไรนะ rainy season hot season and cool season ก็คือ สาม ฤดูเราสามารถสลับที่กันได้เนาะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้คุณครูก็ได้พานักเรียนอ่านแล้วก็เติมคำลงในช่องว่างเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะสำหรับวิดีโอนี้มีเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะทุกคน Thank you for watching. Bye bye.